สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ดาวพระอาทิตย์ค่ะ มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะ และก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสค่ะและดาวคู่นี้นะคะเป็นดาวคู่มิตรจะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมด สิบสอง ลัคนาราศีก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ดาวพระอาทิตย์นะคะมีเกณฑ์การโยกย้ายราศีในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสค่ะ ดาวคู่นี้นะคะเป็นดาวคู่มิตรดาวคู่นี้ส่วนมากเขาจะบอกว่าเวลาโคจรมาเจอกันนะคะ มักจะให้โชคให้ลาภแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับนะคะว่าลัคนาราศีอะไรนะคะ ไม่ได้หมายความว่าทุกๆลัคนาราศีนะคะ จะได้โชคได้ลาภตรงจุดนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าในดวงดาวพระอาทิตย์และก็ดวงดาวพระพฤหัสนั้นนะคะ มีความหมายอยู่ในภพเรือนอะไรนะคะ แต่อย่างไรนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ว่าดาวพระอาทิตย์นะคะ ย้ายราศีนะคะ มาอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสเช่นนี้นะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อท่านนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงและแม่นยำมากกว่าค่ะ ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะ ในชาวลัคนาราศีมีนนะคะก็จะหมายถึงเรือนของอริค่ะ อริก็หมายถึงนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆ อริก็หมายถึงนะคะศัตรูคู่แข่งขันนั่นเองนะคะ และดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ ก็หมายถึงนะคะ ตัวตนของชาวลัคนาราศีมีนเอง และอีกภพเรือนหนึ่งก็หมายถึงนะคะ เรื่องการงานของท่านค่ะ ซึ่งดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ เขาก็อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เดือนมีนาคมปี หกสี่ แล้วนะคะ ก็ส่งผลยาวมาจนถึงนะคะ วันที่ เจ็ด เมษายนปี หกห้า ค่ะ อย่างไรก็ตามเมื่อดาวพระอาทิตย์นะคะ โคจรมาอยู่ร่วมราศีกับดาวพระพฤหัสในเรือนวินาศเช่นนี้นะคะ ก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมปี หกห้า นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ จะมีความรู้สึกว่าตอนนี้นะคะ มีความคิดค่อนข้างจะสับสนในตัวเองว่า เอ๊ะงานที่เราทำตลอดระยะเวลาประมาณเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่มีนาคมปี หกสี่ นะคะ ตกลงเราจะเอาอย่างไรแน่ในช่วงระยะเวลานี้บางท่านก็จะเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากจะทำแล้วรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายหน่ายเพราะสิ่งที่เราทำที่ผ่านมานั้นนะคะ มันไม่ได้ผลดังที่เราตั้งใจเอาไว้นั่นเองค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ และอีกใจหนึ่งนะคะ ก็จะบอกกับตัวเองว่าจริงๆเราก็เริ่มมาแล้วนะคะ ก็ดีอยู่ได้ในระดับหนึ่งถึงจะไม่ดีเลิศก็ตาม ก็ยังถือว่าดี นะคะ นี่คือความสับสนระหว่างคนลัคนาราศีมีนค่ะ จะเกิดความรู้สึกนะคะ ขัดแย้งในใจตัวเองนั่นเองนะคะ บางท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ งานค่อนข้างที่จะยาก และในช่วงระยะเวลานี้เช่นเดียวกันนะคะ งานที่ทำนะคะ ก็อาจจะมีคนไม่ชอบเรา มีศัตรูที่เปิดเผยไม่เปิดเผยนะคะ บางคนก็ส่อเสียด พูดจาให้เราเกิดความท้อแท้เหนื่อยหน่าย ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ และหลังจากวันที่สองมีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวพระพุธดวงนี้ค่ะ ก็จะโคจรเข้าไปอยู่ร่วมราศีกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสในเรือนวินาศด้วยนะคะ ก็แสดงว่าหลังจากวันที่สองมีนาคมนะคะ อาจจะมีนะคะ เพศตรงกันข้ามหรืออาจจะเป็นคู่ครองของท่านนะคะ มาพูดมาคุยหรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของท่านนะคะ มาพูดคุยกับท่านตรงจุดนี้นะคะ ก็พยายามโน้มน้าวให้ท่านเห็นผลดีผลเสียงานที่ท่านทำก็อาจจะทำให้ท่านนะคะไขว้เขวหรืออาจจะมีกำลังใจฮึดสู้ขึ้นมาทำอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ ตรงจุดนี้จิราก็อยากจะฝากชาวลัคนาราศีมีนด้วยนะคะ ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังค่ะ ความรู้สึกนี้เป็นไปได้ค่ะ เพราะเป็นไปตามดวงดาวที่โคจรนั่นเองค่ะ งานอาจจะยากหรืองานอาจจะมีอุปสรรคปัญหามากมาย หรือบางท่านนะคะ อาจจะมาทำให้ท่านรู้สึกท้อแท้เหนื่อยหน่าย แต่ขอให้สู้นะคะ ขอให้อดทนนะคะ เดี๋ยวการงานของท่านก็จะโคจรไปได้เด่นไปได้ดีค่ะ นะคะ ขอให้มีความตั้งใจและก็ขยันและก็อดทนนะคะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานเป็นอย่างมากเลยนะคะ และตัวท่านก็จะมีความมั่นคงค่ะ ทำอะไรคิดอะไรแล้วก็ลงมือทำนะคะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลยนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ในช่วงของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมปี หกห้า นี้นะคะ ท่านจะเกิดความรู้สึกท้อแท้ในเรื่องการงานที่ทำงานอาจจะยากหรืออาจจะมีอุปสรรคอะไรมากมายนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ท่านนะคะ มีกำลังใจค่ะเดินหน้าต่อไปนะคะ และท่านจะไม่ผิดหวังในเรื่องการงานเลยนะคะ การงานนะคะ เหมือนกับเป็นจุดท้าทายให้ท่านว่าท่านจะผ่านตรงจุดนี้ไปได้ไหมและงานที่ดีความมั่นคงของการงานรอท่านอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในการพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมีนค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ